แต่สิ่งสำคัญที่สุด ภาพนี้ของใคร
ใครครับโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยคิวมึงกู้ใครมามาได้ขนาดนี้
หิว
ผ้าของฉัน
โอ้ยพอได้เหมือนกันนะ
ฉันไม่ได้ซักเลย
นางเอกปีนี้เยี่ยวไม่พ้นวัตถุแล้วอ่ะ
อีคิว
ผ้าของฉันส่งมา
อยากได้ใช่ไหม
เอามา
แป๊บนึงรอให้นานแล้วนางเอกเขารับอะไร
เอา ได้เยอะแล้วนี่ใครก็ทวงเอานะ
โอ้
อยากได้ใช่ไหม
เอาผ้ามา
ใช่
มาไป
หันไปเลยไอ้ก็ผ่านไปเลย
โอ้
ดู
ไม่มองพวกเธอหรอก
ดังก็ดังไม่ดู
เอามา
ปลาอะไร
โอ้โห
ปลาอะไร
โอ้โหปลากระโห
เป็นไงวะ
โอ้โห
คนเลว
ถ้าแถวบ้านนี่เรียกนมนม ไอ้กูไม่เยอะเจ๊
ไอ้พวกโรคจิต
ใครอะ เอาไอ้เนี่ย อะไรอะ
เหมือนกูเปิดเลสซลี่ยังไงก็ไม่รู้
เนี่ยของใครอะ ดินไม่เคยปรับปรุงเลยนะมึงเลยนะ
กูไม่ได้ใส่แพมเพิร์สมาวันนี้
เดี๋ยวของกูไปใส่ เอาไปนะอายุมากแล้ว เดี๋ยวปอดบวมมึงอะอยู่นานๆอะ
ว้าว
โอ้
ปลา
ว้าย
อะไร
อันนี้ไม่ใช่ปลา
เรียกอะไร
สภาพน้ำ
โอ้โหขึ้น
ไม่เคยเห็นเลยสภาพน้ำลายเสือลายพ้อยเชียว
มาอลังการมากหมดสภาพน้ำเนี่ยไอ้ใครคะ
สภาพตรงนี้ก็พังลงไป
ของฉันเอามานะ
สภาพ
ใครคะ
ของเรา
คนที่ไหนไม่รู้เราเขียนคิ้วไม่เท่ากันนะเราเนี่ย
ต้องมีทรงมีทรง
อยากได้ไหมคะ
อยากได้สิ
อันนี้อยากได้คือเราสิ มาสิคะ
ไอ้โรคจิตเอามานะ
บอกว่าโรคจิตว่าไอ้โรคจิตอุ้ยหน้ามันเหมือนเด็กว่า
ขึ้นมาสิคะ ขึ้นมาค่ะมึงยังตื่นนะเนี่ย ขึ้นมาค่ะ เอ้าหายแล้ว
ตกใจมั้ยเนี่ย
ตกใจเลย
อะไร
ลูกกบ จะบอกลูกออสก็บอกมาเลย
โอ้โห
นี่โอ้โหไม่เข้าหรอก
ไอ้ชมพูใช้มือสิ
ของใครคะ
ของฉัน
เธอเหรอ
ของฉัน
อยากได้เปล่า
อยากได้
ดูไม่ออกว่าสีอะไร
โอตินโอตินมันจะมัวหน่อย
สีเหลืองไทย
โอ้ยอยากใช้
ลายอย่างประมาณวัด อยากได้เปล่า
อยากได้
ให้กูลงไปเอาไหม
ไม่ต้องเลยขึ้นเอาอย่าโกหกนะ
เอามามา โอ้โหน้ำหอมอ่านเต็มขวดเลย
มาเอาไปมาเอาเธอ ไม่สบาย
สอง สามของฉันนะ